สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวทุกๆคน วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาวันสุดท้ายของปี หกแปด แล้วครับทุกคนเนาะวันนี้ก็บ่าวต้นก็พาลูกสาวบ่าวต้นแล้วก็แฟนบ่าวต้นมา สวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะคือว่าปีนี้เป็นปีที่ผ่านอะไรเยอะแยะมามากมายทุกคนแล้วก็มีของขวัญชิ้นใหญ่ทุกคนนี่ ของขวัญชิ้นใหญ่โบสีอ่ะชมพูนี่ของขวัญชิ้นใหญ่ ปีนี้ครับทุกคนเหลืออีกสิบวันก็เก้าเดือนแล้วทุกคนปาแป๊บเดียวเนาะแล้วก็เก้าเดือนผ่านมาเก้าเดือน เนาะ จะถึงเก้าเดือนแล้วน้องก็ ตอนนี้ก็เริ่ม จะยืนแล้วครับทุกคนจะยืนแล้วเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะที่ส่งกำลังใจมาให้แล้วก็ ส่งของมาให้บางคนก็เอาของมาให้น้องเมษาบางคนก็ ฝากเสื้อผงเสื้อผ้ามาให้ทุกคนเนาะโดยเฉพาะอ่ะแม่แอนแม่แม่นะ
ไม่ไม่พี่ก้อยเหรอ
พี่ก้อยเขาครับทุกคนแม่ก้อยเขาก็ซื้อชุดซื้ออะไรมาให้เยอะแยะมากมายทุกคนไม่ว่าจะเป็นที่นอนกระเป๋าไปโรงพยาบาล ที่นงที่นอนโอ้โหเยอะแยะมากมายเขาซื้อมาให้ทุกคนเนาะบอต้นก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ ดูแล ครอบครัวของ บ่าวต้นมาตลอดเนาะในปีสองห้าหกแปด ถือปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ประสบผลสำเร็จพอสมควรแล้วก็เป็นปีที่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ทุกคนเป็นปีที่ ครอบครัวผมก็ไม่ได้ไม่ได้เจ็บป่วยเนาะแต่ว่าคือมีข่าว ร้ายในในช่วงที่ที่ผ่านมาคือพ่อไม่สบายเนาะแต่ตอนนี้ก็คือพ่ออาการก็ดีขึ้นแล้วถือว่าจะเป็นเป็นปีที่ บ่าวต้น โชคใหญ่ที่สุดนะทุกคนเพราะว่ามี ทั้งลูกสาวแล้วก็อาการของพ่อก็ ดีขึ้นเนาะถือว่ารักษาชีวิตพ่อไว้ปีนี้ทุกคน อะไรลูก รักษาชีวิตพ่อไว้ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ เป็นปีที่บ่าวต้นภาคภูมิใจนะทุกคนเนาะบ่าวต้นก็อยากอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่ คอย support คอยส่งเสริมเนาะคอยบอกคอยสอน บ่าวต้นแล้วก็น้องมนที่อาศัยอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยทุกคนเนาะ ปีนี้ก็เป็นปีที่บ่าวต้นอยู่ในร้านหมูเป็นปีที่สิบเอ็ดแล้วครับทุกคนแต่เราอยู่ด้วยกันก็เป็นปีที่สี่นะ จะเข้าปีที่ห้าแล้วเนาะเราก็ได้ลูกสาวหนึ่งคน เราก็ได้ลูกสาวหนึ่งคนเนาะตอนนี้กำลังเสียงร้องดังมากตอนนี้ อืม อืม ถือว่าเป็นเป็น เป็นบุญวาสนาของบ่าวต้นนะคือน้องไม่งอแงทุกคนไม่งอแงแล้วก็ ค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายเนาะไม่ไม่ร้องไห้ ไม่ร้องไห้ไม่ไม่เป็นหวัดไม่เป็นอะไรตอนนี้คือว่า ฟ้าประทานมาให้ทุกคนฟ้าประทานมาให้กำลังเป็นน้ำมูกนิดนึงวันสองวันนี่แหละครับแต่ว่าคือ เขาบอกว่ามีลูกน้อยแล้ว กลางคืนจะพ่อแม่จะไม่ได้นอนพ่อแม่จะคุ้มตาเขียวอันนี้ไม่ใช่ครับทุกคนคือปิดไฟแล้วนอนเลย อันนู้นจะไปไปก็ไปลูกไป
ไปหาสะอ้น
อ่ะ หาอ้นเอาหน่อย นี่ไงลูกนี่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 ดูหน้าจอก่อนดูหน้าจอก่อนสวัสดีค่ะก่อนดิสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเอาสวัสดีค่ะก่อนเอาไปหาอ้นไป เอา ไปหาอ้นก่อน ถือว่าเป็นปีที่ ประสบผลสำเร็จทุกคนบ่าวต้นก็อยากออกมา ขอบคุณขอบคุณประเทศไทยเนาะขอบคุณขอบคุณคนไทยที่คอย บอกคอยสอน เนาะปีนี้เป็นปีเป็นปีที่เก็บเงินก็โอเคอยู่ทุกคนเก็บเงินก็โอเคสุขภาพก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วย เนาะแล้วก็
เดี๋ยวไม่กินอะไร
สิ่งที่ได้มาก็คือคือลูกสาวทุกคนคือลูกสาวเนาะ ก็บทเรียนที่คนไทยคอยคอยบอกคอยสอนมาตลอดเนาะทุกคน แล้วก็บ่าวต้นอยากขอบคุณพื้นแผ่นดินไทยนะที่ให้บ่าวต้นมีครอบครัวที่ดีแล้วก็ มีชีวิตที่ดี เนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ก็บ่าวต้นก็ไม่มีอะไรตอบแทนทุกคนบ่าวต้นก็จะ ทำดีกับสังคมไทยต่อไปแล้วก็ เวลาน้ำท่วมหรือว่าถึงภัยพิบัติบ่าวต้นก็ ช่วยเหลือตามที่กำลัง ที่บ่าวต้นมีเนาะบ่าวต้นก็จะเป็นแรงงานต่างด้าวที่ ไม่ทำผิดกฎหมาย ไม่ทำให้สังคมไทยเดือดร้อนเนาะบ่าวต้นจะอยู่ขออยู่ในกรอบกฎหมายแล้วก็ อยู่ในกฎของแรงงานต่างด้าวที่ประเทศไทยมอบให้ แล้วก็อยู่ใน พื้นแผ่นดินไทยที่ประเทศไทยปกปักรักษา ให้บ่าวต้นมาให้โอกาสบ่าวต้นมาทำงานเนาะหาเงินเลี้ยงครอบครัวเนาะ ชีวิตพวกเราก็ดีขึ้นตามลำดับลำดับเหมือนเหมือนอาการป่วยของพ่อเลยพ่อก็อาการดีขึ้นตามลำดับคือวันนี้พ่อก็ อาการดีขึ้นมากทุกคนก็เหมือนชีวิตบ่าวต้นนี่แหละบ่าวต้นอยู่ประเทศไทยนานชีวิตบ่าวต้นก็จะเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆทุกคนจากมีเงินเก็บหมื่นสองหมื่นก็จะเริ่ม ห้าหมื่นหกหมื่นมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนคือชีวิตไม่ได้ติดลบครับชีวิตเพิ่มขึ้น ทุกคนอันนี้คือชีวิตที่ดีนะสำหรับบ่าวต้นว่าการที่เราชีวิตเราไม่ได้ติดลบแสดงว่าชีวิตเราดีนะชีวิตเราเป็นบวกเพราะว่าเรามีเงินเงินบวกขึ้นทุกปีนะเราไม่ได้ติดลบแล้วเป็นหนี้ อืม
แม่ไปกิน
เพราะฉะนั้นแล้ว
อย่าเส้นเลยเตะ
บ่าวต้นจึงว่า ชีวิตที่ดีเนาะในในประเทศไทยชีวิตเริ่มเป็นบวกทุกคนถ้าใครแบบว่าอยาก
เส้นล่างมัน
มีชีวิตเป็นบวกก็คือนั่นแหละทุกคนทำงานวันละสามร้อย ก็กินร้อยหนึ่งเก็บสองร้อยเนาะอย่าทำงานวันละสามร้อยกินห้าร้อยชีวิตมันจะติดลบเนาะมีคนเราบางคนมาทำงาน ไม่มีแม้กระทั่งตังค์จะกินข้าวคือทำงานวันละสามร้อย สั่งของออนไลน์วันละหกร้อย จะเอาอะไรมาเหลือทุกคนเนาะถ้าทำงานวันละสามร้อยกินห้าสิบบาทเหลือแน่นอนเนาะเหลือแน่นอน ทำงานเดือนละเก้าพัน กินสี่พันเก็บห้าพันปีหนึ่งคุณก็ได้หกหมื่นแล้วครับคืออ่า หลักการคิดง่ายๆเนาะเก็บเดือนละห้าพันปีละหกหมื่นครับคุณอยู่สามปีคุณก็ได้เกือบสองแสนแล้วครับเนาะนี่คือหลักการง่ายๆเลยทุกคนบางคนบอกว่ามาทำงานประเทศไทยไม่พอกิน คือคุณเห็นไฟไฟแสงสีแล้วก็คุณเห็นตะกร้าสั่งของตะกร้าเหลือง นะคุณก็กดสั่งกดสั่ง ใส่ชุดนี้ก็ อยากได้ชุดนี้อีกใส่ไปเรื่อย เนาะ ไม่ดูแบบว่ากำลังของตนเองเพราะฉะนั้นแล้วก็ ตังที่คุณหามามันก็จะไม่เหลือคุณก็จะติดลบ เนาะ ทุกคนคือสุดท้ายนี้แล้วก็ต้นก็ไม่มีอะไรเนาะขออวยพรให้พี่น้องคนไทยทุกๆคนเนาะเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ต้นขอส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนถึงว่า พี่ๆทหาร จะไม่มี เวลาปีใหม่กับเขาเนาะคือพี่ๆทหารเนี่ยจะไม่มีเวลาช่วงปีใหม่หรือเขาดาวกับคนอื่นเพราะว่าปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน คือไม่มีเวลาพักเนาะ ไม่มีเวลาพักดูมือทหารนี่ก็โอ้โหทุกคนเนาะน่าสงสารมากแต่ นี่แหละคือคนไทย ความสามัคคีความรักชาติของคนไทยเนี่ยโอ้โหทุกคน คือมาเป็นอันดับหนึ่งเนาะเขาดงเขาดาวปีมงปีใหม่ไม่มีกับเพื่อนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนให้ถึงที่สุดทุกคนส่งกำลังใจไปเยอะๆทุกคนในนามบ่าวต้นเป็นแรงงานลาวคนหนึ่งบ่าวต้นก็ขอส่งกำลังใจอันน้อยนิดเนาะที่จริงใจแล้วก็ ส่งไปให้พี่ๆทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติปกปักรักษาอธิปไตยของประเทศไทยพื้นแผ่นดินไทยเนาะที่ให้บ่าวต้นมาอาศัยทำมาหากินอยู่ในปัจจุบันนี้ก็เพราะบรรพบุรุษของอ่าคนไทยปกปักรักษา ถ้าไม่มีประเทศไทย ก็ไม่มีบ่าวต้นกับน้องมนนั่งอยู่ตรงนี้ครับทุกคนเนาะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะ YouTube Facebook หรือว่า TikTok ที่ทำให้ คนรู้จักผมเยอะขนาดนี้ทุกคนบ่าวต้นไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่า จะมีคนมาติดตามชีวิตเรา สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เนาะ ถ้าไม่มีประเทศไทย ก็จะไม่มีคนมาติดตามเยอะขนาดนี้เนาะทุกคนถ้าไม่มีเถ้าแก่ เถ้าแก่ผมเนาะ ผมก็อยากฝากถึงเถ้าแก่ผมอีกว่าเถ้าแก่ผมเนาะเขาไม่ได้ให้แต่เงินอย่างเดียวคือเขาให้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคน เขาให้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาให้หลักการคิดหลักการเก็บเงิน เขาบอกเขาสอนเนาะทุกคนทำให้เราพัฒนาขึ้น ทำให้เราเป็นคนที่ มองเห็นอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นเนาะคนเราคือ ถ้าเรายอมรับฟังจาก ยอมรับฟังจากคำพูดของคนอื่น เราก็จะเก่งขึ้นทุกปีทุกปีเนาะ เราเปรียบเสมือนน้ำไม่เต็มแก้วคอยเติมเนาะสิ่งไหนดีเราก็เก็บสิ่งไหนไม่ดีเราก็ทิ้งไป เนาะเพราะฉะนั้นเราจึง คอยพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะเถ้าแก่ของบ่าวต้นก็เป็นเหมือนครูบ่าวต้นคนหนึ่งเนาะแล้วก็สังคมไทยก็เหมือนครูของบ่าวต้นอีกเพราะว่าเราเดินทางเราไปนู่นไปนี่แต่ละวันแล้วแต่ประสบการณ์นั่นคือประสบการณ์แล้วก็บทเรียนของเราเนาะเราจะดูเอาว่า สังคมเขาอยู่แบบไหนและคนไทยเขาอยู่ยังไงเขากินยังไงเขาขี้เกียจไหมหรือเขาขยันทำไมชีวิตเขาดีแบบนี้เราก็ต้องดูเขาทุกคนเนาะในการมาประเทศไทยไม่ใช่ว่าคุณมาหาเงินอย่างเดียวคุณต้องดูชีวิตเขาด้วยว่า คนไทยขยันไหม ทำไมเขาแก่แล้วเขามีเงินแล้วเขาคือทำงานเนาะ โอเคครับทุกคนสำหรับปีนี้เนาะบ่าวต้นก็ ต้นกับน้องมนต์ก็จะออกมาอวยพรปีใหม่ แล้วก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะหนึ่ง สามร้อยหกสิบห้าวันที่ผ่านมาที่คอยอ่าบอกสอนแล้วก็ให้บทเรียนกับครอบครัว อ่าบ่าวต้นน้องมนแล้วก็น้องเมษาโอเคครับผมสำหรับปีนี้บ่าวต้นก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม